สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม AdNiick กับเกม Etheria:Restart แล้ววันนี้เราก็จะมาอัปเดต patch note นะครับ ประจำวันที่ 4 เดือน 8 กันนะครับ วันนี้นะครับได้มีการประกาศ patch note ออกมานะครับ โดย patch นะครับจะเป็นการอัปเดตแบบรวดเร็วเนาะจะเข้ามาในวันที่ 5 นะครับ หรือก็คือวันพรุ่งนี้ประมาณบ่าย3นะครับ เพื่อนๆแค่ทำการ restart เกมอย่างเดียวนะครับ ออกเข้าเกมใหม่ 1 ครั้งนะครับ มันก็จะทำการอัปเดต patch ให้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องโหลด patch เพิ่มเนาะสิ่งที่เราจะได้รับก็คือเพชรนะครับ 100 เม็ดนะครับผม กิจกรรมที่เข้ามานะครับ มีหลักๆอยู่ 2 กิจกรรมเนาะกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรม Wish Binder Gift นะครับ โดยกิจกรรมนี้เขาบอกว่าถ้าเรานะครับทำการ summon นะครับ เปิดกาชาในตู้ถาวรนะครับ อันนี้เขาบอกเฉพาะตู้ถาวรนะครับ ไม่ได้รวมกับตู้ที่การันตีตัวละครนะครับ พอเราเปิดกาชาในตู้ถาวรเราจะได้รับแต้มนะครับ แล้วเราก็สามารถเอาแต้มตรงนั้นนะมาแลกของรางวัลได้นะครับ โดยของรางวัลที่สามารถแลกได้นะครับ ตรงนี้ที่เขาโชว์ก็คือเป็นวุ้นทองนะครับ วุ้นทองที่เอาไว้อัพ skill ตัวละคร SSR นะครับ อันนี้คือทรัพยากรที่สำคัญมากๆ แล้วก็ผู้เล่นทุกคนเนี่ยกำลังขาดแคลนมากๆเลยนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเป็นของรางวัลที่เราสามารถเลือกตัวละคร SSR ได้นะครับ โดยข้อมูลที่เขาประกาศออกมา ตัวละคร SSR ที่เราสามารถเลือกได้มี Cross นะครับ มี Veronica แล้วก็มี Tsukiyomi โดยตรงนี้เขาประกาศตัวละครออกมาแค่ 3 ตัว แต่ผมไม่ชัวร์ว่าภายในกิจกรรมจริงๆ มันจะให้มีตัวละคร SSR ให้เลือกมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเขียนว่า and more ก็คืออาจจะมีมากกว่านี้อีก หรือมันอาจจะหมายถึงเป็นของรางวัลอื่นๆไปเลยที่ไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้ อันนี้อาจจะต้องรอให้กิจกรรมเข้าแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะครับว่าจริงๆแล้วเราสามารถเลือกตัวละครอะไรได้นะครับ กิจกรรมนี้นะครับจะเข้ามาในวันที่ 7 นะครับ วันพฤหัสนะครับ ไม่ได้เข้ามาพร้อมกับอัปเดตเนาะจะต้องรอไปจนถึงวันที่ 7 นะครับ แล้วก็ผู้ที่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ก็ต้องเป็นตัวละครที่มีเลเวล 15 ขึ้นไปนะครับสำหรับกิจกรรมที่2นะครับก็คือกิจกรรมฟาร์มคูณ 2 เหมือนเดิมเนาะอันนี้ก็คือกิจกรรมเดิมที่วนกลับมาใหม่นะครับ โดยกิจกรรมจะเข้าวันที่ 9 นะครับ วันเสาร์นะครับ แล้วก็จบวันอาทิตย์เนาะ อันเนี้ยเราเริ่มฟาร์มได้ตั้งแต่คืนวันศุกร์นะครับ หลังตี 3เป็นต้นไปก็คือเข้าวันเสาร์เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเริ่มฟาร์มได้แล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังฟาร์มด่าน Inferno ไม่ได้นะครับ สิ่งที่ผมแนะนำคือ ขอให้เพื่อนๆทำการฟาร์มด่าน EXP นะครับ เพื่อสะสมสมุด EXP แล้วก็ฟาร์มด่าน GP นะครับ เพื่อปลดศักยภาพให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ ดองของเอาไว้เพื่อปลด skill ในอนาคตด้วยนะครับ สิ่งที่ผมไม่แนะนำก็คือการฟาร์มโมดูลเพราะว่าพอเพื่อนๆฟาร์มจนถึงด่านชั้น Inferno ไม่ได้เนี่ยการคูณตรงเนี้ย มันจะใช้ระยะเวลาในการฟาร์มค่อนข้างนานมาก แล้วก็เพื่อนๆจะได้รับของที่ไม่ได้คุ้มค่ากับ Energy ที่เสียไปนะครับ ในทางกลับกันถ้าหากเพื่อนๆมาฟาร์มด่าน EXP เนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับอันดับแรกก็คือสมุด EXP ที่จะได้อยู่แล้ว อันนี้เป็นการันตีนะครับ อย่างที่2คือเพื่อนๆจะได้เพชรจากการฟาร์มด่านนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อนๆมีโอกาสได้รับตั๋วกาชาจากการฟาร์มด่าน EXP ด้วยนะครับ ผมจึงมองว่าสำหรับผู้เล่นใหม่แล้ว การฟาร์มด่าน EXP คือการฟาร์มที่คุ้มที่สุดนะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆฟาร์มด่าน Inferno ได้เมื่อไหร่ อันนั้นอ่ะการมาฟาร์มหาโมดูลซึ่งเป็นของ End Game อ่ะตรงนั้นน่ะย่อมเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากที่สุดแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันต่อมานะครับนั่นก็คือประเด็นดราม่า ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าหากว่าย้อนกลับไปนะครับในช่วงที่มี patch note ประกาศ การปล่อยตัวละครใหม่อย่างลิเลียมออกมาเนี่ย มันได้มีข่าวหลุดออกมานะครับว่าจะมีกิจกรรมนี้เข้ามาในวันที่ 7 แต่ทางผู้พัฒนาได้ลบ ข้อมูลนั้นออกไปทันทีนะครับ รู้สึกว่า มันจะปล่อยข่าวออกมาแค่แป๊บเดียว แล้วก็ patch note ที่เป็นตรงนั้นมันหายไปเลยนะครับ แต่มันก็มีผู้เล่นบางส่วนที่แคปภาพเอาไว้ได้ทัน นะครับ ประเด็นดราม่ามันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ด้วยความที่ทางผู้พัฒนาเขาปล่อยข่าวออกมา แล้วเขาก็ลบข้อมูลไป มันจึงทำให้ผู้เล่นบางส่วนไม่รู้ข่าวนะครับ แล้วก็ผู้เล่นบางส่วน คิดว่าอันเนี้ยอาจจะไม่ใช่ข่าวจริง นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเขาไม่รู้ข่าวหรือเขาคิดว่ามันไม่น่าจะมีกิจกรรมนี้เข้ามา พอตัวละครใหม่เข้ามา เขาก็เอาตั๋วกาชาที่เขามีทั้งหมด ไปเปิดเพื่อหาตัวละครใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเขาเปิดตั้งแต่วันที่ตัวละครใหม่เข้าแล้วอ่ะ เขาก็ไม่มีตั๋วกาชาสำหรับการลงกิจกรรมนี้แล้วถูกต้องไหมครับ อีกมุมหนึ่งก็คือสำหรับผู้เล่นสายฟรีอ่ะ มันไม่มีทางที่ เราจะทำการสะสมกาชาได้มากพอที่จะเปิดมาจนถึง ของรางวัลที่เป็นการเลือกตัวละคร SSR แน่นอน มีการยกตัวอย่างว่าในเกมอื่นนะครับ เขายกตัวอย่างว่าในเกมอื่นนะ การเปิดจนได้ของรางวัลขั้นเนี้ย จำเป็นจะต้องเปิดกาชา 150 ครั้ง นะครับ อันนี้คือการที่เขาอาศัยประสบการณ์จากเกมอื่นนะครับ ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างแน่นอนว่าเกมนี้จะต้องใช้เท่าไหร่ แต่เขาคิดว่าถ้าตรงนี้มันจะต้องใช้ 150 ครั้ง ผู้เล่นที่เป็นสายฟรีที่แบบว่าเป็นสาย casual ที่เขาไม่ได้จริงจังกับการเก็บสะสมขนาดนั้นอ่ะ มันไม่มีทางได้ของรางวัลการันตีตรงนี้อยู่แล้ว นะครับ การออกกิจกรรมนี้มามันจะเป็นการแยกเกินไปหรือเปล่าว่า เอ้ย ผู้เล่นสายเติม อย่างน้อยเติมนิดเติมหน่อย แล้วก็มีตั๋วมากพอเขาก็จะได้ทรัพยากรไปพัฒนามากขึ้น ในขณะที่ทางสายฟรี ก็จะยิ่งไม่ได้ทรัพยากรไปพัฒนาเลย หรือได้น้อยมากๆ ซึ่งตรงนี้มันก็จะยิ่งทำให้ความแตกต่างระหว่างสายฟรีกับสายเติมเนี่ยมันมีช่องว่างที่ห่างกันมากขึ้นไปหรือเปล่า นะครับ อีกมุมนึงก็มีการดราม่าออกมาว่า เฮ้ยทำไมกิจกรรมเนี้ยมันไม่เข้ามาพร้อมกับกิจกรรมตัวละครใหม่ไปเลย แล้วที่เขาเปิดไปแล้วมันไม่นับอ่ะ มันไม่นับแต้มตรงเนี้ยจะทำยังไง จะนับย้อนหลังให้ตั้งแต่วันที่ตัวละครใหม่เข้าหรือเปล่า นะครับ พวกประเด็นดราม่าอะไรพวกนี้เกิดกันมาแบบ คือเป็นดราม่าที่ร้อนระอุมากนะครับ แล้วผมเชื่อว่าในตอนนี้ทางผู้พัฒนาน่าจะได้รับเรื่องแล้วนะครับ แล้วก็จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมานะครับ ทางผู้พัฒนาของเกมนี้ ผมไม่เคยเห็นเขาปล่อยปละละเลยปัญหาที่เกิดขึ้นสักครั้งนะครับ เราต้องมารอดูกันนะครับว่าทางผู้พัฒนาจะ take action ในเรื่องนี้ยังไงนะครับ แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าเขาจะต้องออกมาแก้ปัญหาในเรื่องนี้หาทางประนีประนอม ให้ผู้เล่นพอใจกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แน่นอนนะครับ โอเค ถ้าหากว่าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับดราม่าในครั้งนี้นะครับ ก็สามารถพูดคุยกัน ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ถ้าหากใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุกครับ บ๊ายบาย